สวัสดีครับ ผมถนอมเดชพัฒน์ครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาตามเบิ่งผลงานโสมแดงที่ใส่กับต้นหอมนะครับ ว่ามันดีแบบไหนนะครับ ตาม สวัสดีครับ ป้าชื่อว่าจังไหนครับเนี่ย
สายแม่ บ้านโนน บ้านหัวเรือ จังหวัดอุบล
โอ้ จังหวัดอุบลเนาะ ที่ป้าปลูกต้นหอมแม่นบ่
แม่นค่ะ
ต้นหอมใส่โสมแดง
จ้า
ครับ แล้วมันดีแบบไหนป้าบัดนี้
มันแข็งแรง
มันแข็ง โอ้ มันแข็งแรง แตกกอดี เบิ่งได้ว่ามันแตกกอแบบไหน เปิดให้เบิ่งแหน่
แตกกอจังซี่ล่ะ มันกำลัง โอเค ดีปานหยัง
โอ้ แตกกอแพ้ดีบ่
แม่น
บ่ ครับ ก็เบิ่งทางนี้เลยค่ะ ครับ เปิดให้เบิ่งแหน่
แตกกอดีแพ้ดี แล้วก็แข็งแรง
ครับ
โรค คันใส่โสมแดง
โอ้ คันใส่โสมแดงอีหยังก่อ
บ่เป็นโรค
บ่เป็นโรคบ่
เชื้อราก็บ่มี
โอ้ เชื้อราก็บ่มี คันใส่โสมแดงนี่นะ
จ้า
ครับ เอามาเบิ่งอีกแน่ป้า โอ้ นี่บ่ คันใส่โสมแดงมันแตกกอแบบนี้บ่
แม่น จังซี่ แตกกอจังซี่
เออ
สมบูรณ์ดีปานหยัง
หัวเดียวบ่นี่ ปลูกหัวเดียวบ่ มันแตกกอแบบนี้
หัวเดียว หัวเดียว มันเกิด
มันต้นมันอวบบ่ป้าบัดนี้
อวบ
แบบนี้น่ะนะ
แม่น
บ่ มัน โอ้ น้ำหนักได้บ่ป้าบัดนี้
น้ำหนักดี แต่ก็พ่อค้าก็มาก
โอ้ คัน
แม่ค้านี่มากปานหยัง
โอ้ คันไปขายนี่พ่อค้าแม่ค้ามากแบบนี้น่ะ
แม่น แม่น น้ำหนัก
โอ้ เนาะ แตกกอดีก็เนาะ มา มา หยังมาเบิ่งทางพี้เนี่ย นี่ เปิดให้เบิ่งอีกแน่นี่ คันฉีดโสมแดงมันซอยในเรื่องหยังอีกป้า
ส่วนหนึ่งก็การอันก็ได้เติบโตนี่ก็ไว นี่อันหอมว่าถึงเดือนดอกนี่ว่าถึงกำหนด
จักมื้อนี่ครับ
อันนี้ 20 มื้อ
โอ้ 20 มื้อ โอ้ 20 มื้อ เบิ่ง มันแตกกอไปน่ะ เปิดให้เบิ่งคักๆ ก่อนน่ะ สองมือก่อนน่ะ
โอ้
นี่บ่ โอ้ อันนี้หยังก่อ
โสมแดง โสมแดงจ้ะ
ผลงานของโสมแดงนี่บ่ โอ้ เปิดให้เบิ่งแน่นี่ หนักบ่ป้า คันแบบนี้หนักบ่
หนักดี
โอ้ น้ำหนักดี
หลายกอกับพ่อกิโล
ครับ ป้า กับต้นแข็งแรง
นี่มันยัง ย่ำเต่าแห้งดังสวดตัวนี้
โอ้ โอ้ คันลูกแบบนี้นะบ่ โอ้ นี่ นี่ คันต้นสมบูรณ์หมด คันเป็นต้นหอมแบบนี้
แข็งแรง
โอ้ สมบูรณ์แข็งแรงบ่ โอ้ ป้า หอมที่สมบูรณ์นี่ป้า มันเป็นแบบไหนครับ
สมบูรณ์เลย
ถอนให้เบิ่งได้บ่ป้า
ได้
ถอนให้เบิ่งก่อนน่ะ เบิ่งก่อนน่ะ ฮากมันจะเป็นจังได โอ้ หอมสมบูรณ์มันเป็นแบบนี้ ฮากเป็นจังไดก่อน
ขาวงาม
โอ้ แบบนี้สมบูรณ์ ไม่ ถอนให้เบิ่งอีกนี่นะนี่นะ ถอนให้เบิ่งอีกเนี่ย มันคือถอนง่ายใช่ไหม โอ้ ดินหยังก่อน
ล้วน
คันใส่โสมแดง
แม่น บ่เปลืองปุ๋ย
โอ้ บ่เปลืองปุ๋ย อ่ะ ถอนให้เบิ่งอีกเนี่ย โอ้ เนาะ บ่ยากแม่นบ่ป้า อ่ะ ถอนให้เบิ่งอีกกันน่ะ โอ้ย โอ้ เนาะ ฮากขาวฮากยาวเนาะ โอ้ แตกกอดี ถอนให้เบิ่งอีกก่อนนะป้า น่ะ โอ้ ครับ เอ้า ถอนให้เบิ่งอีกเนี่ย โอ้ย อยากเบิ่งหลายๆ หัวเนี่ย มันสิสมบูรณ์บ่นี่ ครับ โอ้ เนาะ เอ้า ถอนให้เบิ่งอีกก่อนนะป้า โอ้ นี่บ่ คือถอนง่ายแท้ คันใส่โสมแดงนี่บ่
แม่น
โอ้
ถอนบ่ยาก ใส่หยังสุดก็ได้
ครับ เอ้า ถอนให้เบิ่งอีกก่อนน่ะ โอ้ กอนี่เฮ็ดกอใหญ่บัดนี้ อ้าย สมบูรณ์แท้เนาะ ครับ เอา ถอนให้เบิ่งอีกก่อนนะป้า
ถอนหลายอันแท้
ฮะ ก็ป้า
ถอนหลายอันแท้ล่ะ
โอ้ย
ถอนง่ายแท้เด้ล่ะ
โอ้ บ่ ถอนหลายอันจะบ่ ถอนเบิ่งเนาะ
แม่น
ว่ามันสิสมบูรณ์แบบใดแม่นบ่ล่ะ
เบิ่งก็เดียวให้เบิ่ง
ให้เบิ่งแม่นบ่ล่ะ
แม่นว่าสมบูรณ์
ครับป้า
แดงน่ะ
เอา ถอนให้เบิ่งอีกแน่นี่ เอา เอาเบิ่งกันล่ะ เออ
เอาโลด บ่ว่า
ครับ โอ้ นี่บ่ โอ้ย คือถอนง่ายแท้แม่ ถอนให้เบิ่งอีกก่อนน่ะ โอ้ย ถอนหลายโพดบ่นี่
บ่ บ่หลายดอก
ครับ อันป้าซี้ให้เบิ่งก่อนนะว่าหอมนี่สมบูรณ์แบบไหน เบิ่งหัวเบิ่งหยังก่อนนะ
นี่สมบูรณ์ หอมสมบูรณ์ก็เป็นจังซี่ล่ะ จังซี่
แบบนี้บ่
ก็เป็นจังซี่ แล้วก็ลำต้นลำอิหยังมันก็แข็งแรงจังซี่
โอ้ คันแบบนี้สมบูรณ์บ่
แม่น นี่แหละสมบูรณ์
เออ
อันนี้เป็นหอมขาวหอมแบ่ง
โอ้ บ่แม่นหอมแดง ครับ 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 สิเว้าจังใดกับคนที่ปลูกหอมป้า
โอ้ย อยากให้ใส่โสมแดงนั่น เพราะว่ามันดี ใส่กับหอมก็ดี ใส่กับบักพริกก็ดี
โอ้ ครับ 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 ครับ
สมบูรณ์ดีปานหยังบ่ได้เปลือง
โอ้ นี่เนาะ
แม่น
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ป้า หวัดดีครับ หวัดดีครับ